ต้นนี้ Eden Rose นะคะ หรือ Pierre de Ronsard นะคะ ก็บานสวยงามมากเลยค่ะ อืม ดูสิคะ จะดกกันไปถึงไหน ดกยังไง มาดูดอกใกล้ๆกันเลยค่ะ ว่าสวยไหม นะคะ สีดอกจากเป็นสีขาวก็ชมพู ใจกลางชมพูนะคะ แตกดอกมาใหม่ๆนี่เหมือนสีเขียวค่ะ สีเขียวอ่อน แล้วก็เป็นสีขาวเห็นไหมคะ แล้วค่อยๆเป็นชมพู ความหอมไม่เท่าไหร่นะคะ ความหอมไม่เท่าไหร่ แต่ดอกดกแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ สีก็สวยเนี่ยค่ะ งามทุกมุมมองเลยค่ะ ไม่รู้จะมืดหรือเปล่านะคะ นะคะ สูงมากนะคะเนี่ย ตัวกุลเองก็สูงร้อยหกสิบแล้วนะคะ <laughs> เจอกุหลาบเข้าไปนี่แหงนคอตั้งเลยค่ะ มีหนอนห้อย ห้อยคออยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย ห้อยคออยู่เนี่ย นี่นี่นี่ตัวเล็กๆเนี่ย ปล่อยไป เขาทำอะไรกุหลาบไม่ได้หรอก กุหลาบใหญ่กว่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เชิญตามสบาย นี่ ดอกดกนะคะ ค่ะ ดอกดก ดอกใหญ่ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มีหลายคนถามว่าใช้ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยธรรมดามากค่ะ สูตร แปดแปดแปด นะคะ ที่ใช้อยู่ สองเดือนครั้งนะคะ ที่บ้านจะใช้นะคะ สองเดือนครั้ง แล้วก็ปีนี้หนักตรงขี้วัวค่ะ ขี้วัวนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะเปลี่ยนปุ๋ยนะคะ เป็นสูตร สิบหก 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 ค่ะ แค่นี้เอง แต่ถ้าเราแบบอยากให้สวยงามจริงๆนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยกุหลาบโดยตรงก็ได้นะคะ ปุ๋ยกุหลาบโดยตรง แต่ถ้าปุ๋ยกุหลาบโดยตรงราคามันจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ที่บ้านก็คิดว่าเออ ตอนนี้มันก็สวยแล้ว ดอกก็ดกแล้ว แต่กิ่งก็ดี เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอะไรแพงๆมากมายก็ได้ มันก็พออยู่ได้ค่ะ มันก็พออยู่ได้ แค่นี้ก็สวยแล้ว เก็บเงินไว้ซื้อต้นกุหลาบใหม่ดีกว่า <laughs> นะคะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรแพงมากมายนะคะ ดินก็ธรรมดาค่ะ ดินก็ดินที่เขาผสมไปแล้ว สำหรับปลูกต้นไม้ดอกไม้ ปลูกผักธรรมดาค่ะ มาผสมกับขี้วัว แล้วก็โรยปุ๋ยลงไปนะคะ เวลาเราจะปลูก ผสม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ใบจะสวย ดอกจะสวยก็คืออาบุรากาสึนะคะ คือกากน้ำมันค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเมืองไทยมันมีขายไหม แต่ญี่ปุ่นมันมีนะคะ กากน้ำมัน อาบุรากาสึ เมืองไทยเรียกกากน้ำมันค่ะ เป็น เป็นอินทรีย์ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือเป็นอะไรอินทรีย์สักอย่างนี่แหละค่ะ ทำให้ผักใบสวยใบงามนั่นแหละค่ะ นะ ปีนี้ก็ใช้ค่ะ ทั้งบ้านเนี่ยใช้กระสอบหนึ่งค่ะ กระสอบไม่เยอะหรอกค่ะ กำมือหนึ่งโรยโรยโรย เคยถ่ายไว้อยู่นะคะ ตอนที่เราใช้น่ะ ใน playlist นะคะ คลิปที่ย้อนหลังน่ะ ลองย้อนเข้าไปดูได้นะคะ ในกระถางนี้กุหลาบหินนะคะ นี่ค่ะ ทนค่ะ ทนแดด ทนร้อน ทนหนาว ทนหิมงหิมะก็อยู่ได้ ที่ญี่ปุ่นก็มีหิมะตกนะคะ เวลาก็ต่างจากเมืองไทยอยู่สองชั่วโมงค่ะ อาหารการกินก็มีค่ะ ผักไทยเยอะแยะค่ะ ไม่ต่างจากบ้านเรานะคะ ผักชีอะไรก็มี ปลูกกินเองค่ะ ผักชีนี่ โรยๆแถวนี้ก็ขึ้นค่ะ ผักชี สวยค่ะ ไม่อยากจากนางไปไหนเลย สีสวยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกุหลาบบ้านกุลนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ